สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ Honda City นะคะ หลายๆคนที่กำลังมองหานะคะ ตัวรถพร้อมใช้งานราคาถูกปีสูงไมล์น้อย คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ปีถือว่าได้ปี สิบเจ็ด ด้วย เลขไมล์อยู่ แปดหมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะ คันนี้ถ้าผ่อนนะคะ เฉลี่ยอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเองนะสำหรับลูกค้านะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรีนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำคันนี้เลย ในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมค่ะ โลโก้ Honda ตรงกลางนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน หกกไก่ชอชิงหนึ่งแปดหกศูนย์ ป้ายกรุงเทพนะคะ ลูกค้าได้ป้ายนี้เลยนะ ภายนอกคันนี้นะคะ เป็นสีขาว รอบคันถือว่าเดิมๆเลยนะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กล้อกระทะนะคะ ตัวยาง ตัวยางนะคะ คันนี้เป็นยางปี สิบเก้า ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวกระพริบให้ด้านข้างรถ แล้วก็สีกระจกรถจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอบคันนะคะ ตัวนี้กระจกเดิมๆนะ ที่จับสีเดียวกับตัวรถเลย กระจกเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนค่ะในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไฟท้ายถือว่าโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตเลย เสาอากาศคันนี้จะไปอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ แล้วก็คาดด้วยสีเทาตรงกลาง มีเซ็นเซอร์หลังให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีพร้อมกับตัว City ที่เป็นโลโก้ติดด้านหลังมาให้ลูกค้าเลยนะ รอบคันเดิมๆเลยนะคะ กระจกเดิมๆนะ จากโรงงานเลยค่ะที่จับสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ Honda กระจกเดิมๆเลย เดี๋ยวพาชมภายในคันนี้กันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ คันนี้นะคะ ดูฝั่งประตูก่อนนะ ประตูนะคะ ประตูเดิมๆของรถนะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ภายในคันนี้จะเป็นสีดำเลยนะ สีดำ คอนโซลด้านบนสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวคาดตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันช่องแอร์นะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัววิทยุเดิมๆเลย วิทยุเดิมๆ ตัวแอร์หมุนปรับนะคะ เป็นแอร์แบบหมุนนะคะ ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ปรับคนนั่งได้นะคะ ทั้งขึ้นลงแล้วก็ปรับลงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ คันนี้มีที่วางแก้วด้านหน้าให้สองฝั่งนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบเลื่อนลงค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ภายในคันนี้ถือว่ากว้างขวางมากๆ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะผ้าสีดำ หน้าปัด เดิมๆเลย แล้วก็ Honda ตรงกลางนะคะ พวงมาลัยเดิมๆนะ ไม่มีรอยแตกหรือรอยฉีกขาดนะคะ มีในส่วนของตัวกระจกบานเลื่อนของออโต้นะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งอื่นจะเป็นเลื่อนปกติทั่วไป แล้วก็มีตัวกันลื่นติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อย กระจกบานพับไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน สายคาดเบลต์นะคะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะ ภายในเดิมๆเลยนะคะ กว้างขวางมากๆ แล้วก็จะมาในส่วนของตัวไฟที่ติดมาตรงกลางให้กับลูกค้าเลย ที่บังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกฝั่งคนขับให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ถ้าฝั่งคนนั่งจะยังไม่ได้ติดมาให้ แต่ว่าสติกเกอร์ก็ถือว่าเดิมๆเลย ภายในเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ว่าจะถูกใจลูกค้าขนาดไหนนะ ห้องเครื่องแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังนะคะ พาชมในส่วนของที่เก็บของด้านหลังนะคะ ด้านหลังถือว่ามีที่เก็บของให้กว้างขวางมากๆนะคะ แล้วก็โครงสร้างของฝากระโปรงเป็นโครงสร้างเดิมๆของตัวรถเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหลวมหรือน็อตขยับนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันอยู่ครบนะ ไม่มีรอยบุบนะคะ ตัวน็อตอยู่ครบค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมียางอะไหล่ที่ให้กับลูกค้ามาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูห้องสีนะคะ ห้องสีคันนี้ด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ การันตีว่าคันนี้ไม่เคยเดินชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ น็อตอยู่กันครบเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบ ไม่มีรอยสีแตกอย่างแน่นอน มียางอะไหล่ให้แล้วก็แม่แรงที่ให้กับลูกค้ามาเรียบร้อยเลยนะคะ ที่เก็บของกว้างขวาง ลูกค้าขับขี่ออกต่างจังหวัดก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว เอส จะยังไม่ถึงกับท็อปนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจคันนี้เดี๋ยวจะแถมฟรีในส่วนของคิ้วกันสาดติดให้กับลูกค้าเลยนะ หารถกับปีใหม่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องคันนี้กัน พาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในโครงสร้างก่อน โครงสร้างคันนี้โครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย เม็ดอาร์คสวยๆอยู่ครบ แต่ในส่วนของคันนี้นะคะ จะไม่มีในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนติดมาให้กับลูกค้านะ ภายในเดิมๆเลย ตัวน็อตเรียงกันสวยๆ เม็ดอาร์คเรียงกันครบนะคะ ตัวแบตได้เป็นแบตใหม่นะคะ แล้วก็มีที่ครอบของขั้วแบตมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ภายในคันนี้ก็ ตัวเครื่องก็จะเป็น Honda เป็นตัวนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าชมภายในกัน แต้มสีจากโรงงานเลยนะ คันนี้แจ้งก่อนนะคะ ว่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าเป็นตัว S จะยังไม่ใช่ตัวท็อปนะ ราคาก็เลยย่อมเยานะคะ ลูกค้าจับต้องได้ แต่ว่าภายในก็เรียบๆ สวยๆ เหมือนกัน โครงสร้างนะคะ เดิมๆ ทั้งคันนะ ถ้าเม็ดอาร์คของฝากระโปรงเรียงกันด้านบนสวยๆ ขนาดนี้นะคะ ตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน และลูกค้าลองชมในห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ สวยๆ เดิมๆ ไม่มีสนิมภายในเดิมๆ เลยนะ เพื่อการันตีว่าตัวรถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอน ส่วนใหญ่จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เพียง แปดหมื่น ต้นๆนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี เข้ามาชมก่อนนะคะ หรือจะเข้ามาสาขาสองก็ได้นะคะ รถคันนี้อยู่สาขาสองนะคะ อยู่ริมถนนเลย ริมถนนของเสรีไทยนะคะ หน้าร้าน เก้าห้า นะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ สำหรับคนที่กำลังสนใจคันนี้ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยค่ะ โทรหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ